แชร์ไปแล้วก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆอย่างเป็นทางการเนาะสวัสดีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะวันนี้ครูแอนก็มาทำอะไรเอ่ยคะครูแอนวันนี้ก็อยากจะมาสอนอยากมาแนะแนวทางอยากจะมา ชี้ช่องทางการทำมาหากินให้กับหลายๆคนนะคะให้กับเพื่อนๆที่ติดตามครูแอนเนาะหรือว่าน้องๆตัวแทนที่ เราร่วมงานกันมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือพลังหดพลังต่ำทำไงดีนะคะเนาะช่วงวิกฤตแบบนี้ขายอะไรก็ไม่ได้ขายอะไรก็ไม่ดีนะคะอยากขายดีก็มาขายวีสิคะครูแอนบอกแล้วเนาะตั้งแต่ ต้นปีมาแล้วนะคะยิ่งตอนนี้ถ้าอยากค้าขายดีนะคะมาเป็น partner ของลาชูเล่เลยค่ะสุดยอดมากเนาะสร้างรายได้ให้ครูแอนปังๆสร้างรายได้ให้กับตัวแทนหรือว่าลูกค้าให้ partner ปังๆครูแอนบอกเลยนะคะเนาะ ผลิตภัณฑ์สองตัวที่ครูแอนกำลังจับอยู่ตอนนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเรียกว่าโอ้โหนะคะให้รายได้เป็นกอบเป็นกำเนาะให้เงินแสนให้เงินหมื่นนะคะเนาะดูซิลาชูเล่สั่งมานะคะยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะก็ได้กำไรตั้ง สองสามหมื่นแล้วนะคะกำไรหน่อๆนี่ยังไม่นี่ยังไม่ใช่กำไรขายปลีกนะคะทุกคนค่ะเนาะ ห้องนี้ทุกคนต้องรู้นะคะว่าห้องนี้คือห้องคือการค้าขายคือการตลาดเนาะส่วนห้องครูแอนพลังจิตเนรมิตชีวิตจะเป็นห้องพลังจิตจะเป็นห้องสุขภาพเนาะใครที่ชอบช่องไหนก็ไปช่องนั้นนะคะซึ่งวันนี้เมื่อกี้ครูแอนก็ได้ไลฟ์ให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนาะเรื่องพลังจิตห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบโอ้โหมาทำมาหากินมาค้าขายเนาะ เขาเรียกว่านะคะ เราจะทำมาหากินได้เราต้องอาศัยพลังสองพลังคือพลังจิตเนาะแล้วก็พลังการลงมือทำแล้วก็เทคนิคต่างๆว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะค้าขายได้นะคะแล้วก็ยิ่งโลกออนไลน์ไปขายให้ใครนะคะจะมีลูกค้ามาจากไหนอันนี้คือเป็นคำถามที่ครูแอนก็เจอเยอะมากแล้วก็เป็นคำถามที่ตัวครูแอนเองนะคะถามกับตัวเองว่าเมื่อ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะสองปีครึ่งที่แล้วตอนที่เริ่มจะออกมาออนไลน์เนาะ Facebook ก็เล่นไม่เป็นเนาะวิดีโอทำอะไรไม่มีเทคนิคไม่มีเทคโนโลยีชีวิตของผู้หญิงคนนี้ก็คือมุดอยู่ในถ้ำนะคะก็คืออยู่กับผู้ป่วยอยู่กับหนังสือเนาะก็ เจอเพลงเมื่อกี้เหมือนกันนะคะ อยากให้ดีกว่านี้ต้องให้ไปบวชชีก่อนไหมสมัยนี้ไม่จำเป็นค่ะทุกคนค่ะการทำความดีทำได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะไม่จำเป็นต้องไปบวชนะคะเนาะ เป็นชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อให้คุณเป็นบวชแต่ถ้าคุณไม่ละความโลภความโกรธความหลงเนาะไม่ละความอาฆาตความพยาบาทนะคะไม่มีสติไม่สร้างปัญญาให้ตัวเองคุณไปบวชมันก็จะได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ยังจะไปเป็นภาระให้ทางวัดให้ทางคนอื่นด้วยซ้ำอันนี้คือครูบอกเพราะว่าครูก็ ฟังหลายๆคนมาเยอะแยะมากมายเนาะตอนอยากรวยนะคะก็ไปวัดเนาะตอนมีปัญหาก็ไปวัดตอนสุขนะคะก็ลืมวัดลืมศีลลืมธรรมเนาะแล้วมันจะมีความสุขได้ไงแล้วมันจะสำเร็จนะคะในชีวิตไปได้อย่างไงเนาะ อ่ะนะคะวันนี้เนาะถ้าถามครูแอนว่าครูแอนคะเนาะทำออนไลน์มันทำยากไหมหนูจะเริ่มต้นยังไงถ้าหนูจะเริ่มออนไลน์เนาะครูก็บอกได้จากจิตจากใจนะคะหนูมีกล้องไหมหนูมีโทรศัพท์ไหมนะคะหนูมีความรู้ไหมหนูมีผลิตภัณฑ์อะไรไหมหนูมีผักหญ้าหนูมีปลาร้าหนูมีแจ่วบองหนูมีอะไรไหมก็เนี่ยแหละค่ะออกมาพูดออกมาคุยออกมาแนะนำสินค้าของคุณออกมา บ่งบอกออกมา เหมือนกับคุณยืนอยู่ตลาดตอนนี้นะคะครูแอนก็ เรียกว่าจินตนาการว่าตัวเองก็เป็นแม่ค้านะคะเนาะกำลังยืนอยู่ในห้างเนาะอยู่ในช็อปของตัวเองช็อปนี้ชื่อช็อปอะไรคะครูแอนช็อปนี้ชื่อช็อปเงินล้านนะคะช็อปเงินล้านไม่พอขอเป็นช็อปพันล้านแล้วกันเนาะอ่าเราก็ต้องจินตนาการกับตัวเองเนาะ ว่าเรากำลังยืนอยู่ห้าง หน้าบ้านของเราหรือว่าหน้าช็อปของเราก็คือหน้าจอโทรศัพท์เนาะหน้า Facebook ของเรานั่นเองอันนี้ก็คือนะคะถ้าถามครูแอนว่าเนาะแล้วมันจะเริ่มต้นยังไงคะครูแอนค่ะเนาะโอ้โหวันนี้นะคะวันนี้ครูแอนก็มีโอกาสได้ coaching ให้อ่าเรียกว่าให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรคนหนึ่งเนาะซึ่งเขาเอ่อเรียกว่านะคะโดนคนอิจฉาโดนคนว่านะคะโดนคนพูดกระทบใส่ว่าโหที่เธอออกมานะคะมาขายของกับครูแอนนะคะที่เธอออกมาในโลกออนไลน์เนี่ยเพราะเธอโลภนะคะเธอต้องการมีเงินเยอะอะไรเงี้ยเนาะแต่เนาะเป็นคำถามที่เป็นสิ่งที่มันทำให้เนาะกัลยาณมิตรคนนั้นคือเขาก็รู้สึกว่านะคะ เสียใจเนาะพลังตกอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนอกจากนั้นก็บอกว่าโหหน้าดำอย่างนี้จะมาขายครีมวีได้ไงนะคะหน้าดำอย่างนี้จะมาขายของที่โลกออนไลน์ได้ไงนะคะคุณขาเนาะมันไม่เกี่ยวนะคะคุณจะขาแข้งหักคุณจะแบบจมูกบี้เหมือนครูแอนครูคุณก็มาขายของออนไลน์ได้นะคะการขายของมันไม่ได้เกี่ยวกับความสวยและความงามแต่คุณก็ต้องทำตัวของคุณเนาะให้มีความสวยความงามด้วยเช่นกันถ้าหลายๆคนนะคะไป ติดตามครูแอนตั้งแต่ เมื่อสองปีที่แล้วเนาะใครๆก็บอกว่าครูแอนขา เมื่อก่อนกับตอนนี้คือครูแอนคนละแบบนะคะใช่ค่ะเพราะว่า ครูแอนเรียนรู้อยู่ในโลกออนไลน์ครูแอนก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นต้นแบบมีตัวอย่างแล้วก็มีเพื่อนๆเนาะมีครูบาอาจารย์ในโลกออนไลน์ที่คอยบอกคอยแนะนำเนาะว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะในโลกออนไลน์เพื่อให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าคุณคิดจะเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์เนาะอันดับหนึ่งแหละนะคะบอกแล้วนะคะ ปากแห้ง ปากแห้งค่ะทุกคนค่ะ มันปากแห้งอ่ะ เออ ช่วงนี้นะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อากาศคือเรียกว่าอากาศแห้งเนาะ หลายๆคนก็จะสงสัยเนาะ โดยเฉพาะสาวๆในยุโรปนะคะ ว่าทำไมเนาะ มันรู้สึกว่ามันหายใจติดขัดอะไรนี้ เพราะว่าอากาศมันแห้งเนาะ อ่า นะคะ ส่วนตัวครูแอนเองช่วงนี้ก็จะเรียกว่านะคะ ดื่มน้ำเนาะ แทบจะวันละลิตรสองลิตร ครูต้องขอบคุณนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ สเตลล่า ไม่ว่าจะเป็นของอุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่ตัวใหม่นะคะเนาะ ของ เรียกว่านะคะ ของลาชูเล่นะคะ ก็คือคอโรไซที่ได้มาเพิ่มพลังให้ตัวเอง หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าเนาะ หรือว่าจะเป็นชาที่ครูแอนดื่ม ครูไม่ใช่ว่าจะดื่มตัวตัวเดียวนะคะ ครูเป็นคน ครูเป็นแม่ค้าที่ขายของตรงๆ อ่า สวัสดีจ้า น้องโอจ๋า วันนี้ วันนี้มาเจอครูแอนในลุคใหม่นะคะ เนาะ วันนี้มากับสีเขียวนะคะ วันนี้มากับสีเขียว มากับสีแห่งความรัก มากับสีแห่งการ แห่งการแบ่ง แบ่งปันเนาะ มากับสีแห่งพลังงานเนาะ อ่า สีเขียวก็ เรียกว่าเป็นจักระของหัวใจนะคะครูแอนไม่ต้องนอกเรื่องไปเรื่องอื่น อันนั้นไปพูดในห้องอีกห้องหนึ่ง อันนี้คือพูดเรื่องทำมาหากินนะคะ เนาะ เป็นไงบ้างคะน้องโอจ๋าหนึ่งปีแล้วเนาะที่น้องโออยู่ในโลกออนไลน์นะจ๊ะ เป็นไงบ้าง รู้สึกว่าขายง่ายขายคล่องขายสบายขายสนุกไหมคะ เนาะ อ่า นะคะ เพราะว่างานขายออนไลน์หรือว่างานทำอะไรก็ช่างเนาะ คุณต้องทำด้วยหัวจิตหัวใจนะคะ ทุกคนขาเนาะ คุณถึงจะมีความสุขกับมัน คุณถึงจะอยู่กับมันได้เนาะ ถ้าวันนี้นะคะ ครูแอนทำอาชีพของครูเนาะ ก็คือการเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าอาชีพในออฟไลน์ ถ้าไม่ทำด้วยความสุขความสนุกเนาะ เราก็อยู่ไม่ได้ เราก็จะเป็นอาชีพนะคะ แม่บ้านงอมืองอมือขอสามีนะคะ ชีวิตก็เอาไปสังสรรค์เฮฮากับกลุ่มแม่บ้านไปวันๆเนาะ ตอนเช้าก็ตื่นมาซักบ้านนะ ไม่ใช่ซักบ้าน ตลกไปแล้วนะคะ ครูแอนก็จะตื่นขึ้นมานะคะ ก็จะถูบ้านเนาะ ทำความสะอาดบ้านเลี้ยงลูกเนาะ ตอนบ่ายก็ทำอะไรเสร็จ รอผ้าแห้งก็ไปหาเพื่อน ไปฟังคำเพื่อนพูดลบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาเก็บใส่ใจ แล้วก็มาหงุดหงิดใส่สามีที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จบไปวันๆ แล้วชีวิตของคุณก็ไม่มีอะไรนะคะ ดังนั้นครูต้องบอกเลยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ช่างเนาะ ถามก่อนว่าคุณรักอาชีพนั้นไหม คุณชอบไหมในสิ่งที่คุณทำเนาะ แล้วคุณทำแล้วนะคะ คุณลงมือทำแล้ว มีสิ่งไหนที่คุณต้องเรียนรู้ มีสิ่งไหนที่คุณต้องแก้ไข มีสิ่งไหนที่คุณต้องปรับปรุงเนาะ อย่างวันนี้นะคะ ก็มีเพื่อนที่เจอเขาเรียกว่าชาวบ้านนะคะคือพวกแม่บ้านถามมาว่าหน้าดำๆอย่างนั้นเธอจะไปขายผลิตภัณฑ์ได้หรืออะไรเงี้ยเธออะไรเงี้ยนะคะคือพวกนี้เป็นพวกความโลภนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์อะไรเงี้ยมาขายของอะไรเงี้ยโลภอะไรเงี้ยคืออย่าไปฟังนะคะทุกคนค่ะจงอย่าไปฟังเนาะครูก็บอกหลายๆไลฟ์นะคะหลายๆคนหรือว่าสอนตลอดเนาะความสำเร็จอย่าเอาไปปักไว้กับปากคนอื่นแล้วก็ความสำเร็จของคุณอย่าเอาไปปักไว้กับคนอื่นแม้แต่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งสิ้นครูแอนสำเร็จมาได้ป่านนี้เพราะว่าครูแอนเดินสายตรงเนาะหัวใจครูชอบทำอะไรหัวใจครูปรารถนาอะไรแม้แต่เรื่องนะคะเรื่องหาสามีหรือเรื่องนะคะจะคบผู้ชายคนไหนคบสามีคนไหนครูตัดสินใจเองเนาะเพราะว่าเรารู้ดีว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนถูกอันไหนผิดเนาะคนไหนดีคนไหนไม่ดีคำพูดไหนดีคำพูดไหนไม่ดีเนาะดังนั้นคุณรู้ตัวคุณดีที่สุดเนาะจงดึงแต่พลังบวกเข้าหาตัวเองแล้วก็ ตั้งใจทำนะคะในเรื่องที่คุณปรารถนานั่นเองโอเคนะคะถ้าถามวันนี้เนาะว่าออนไลน์มันต้องเริ่มต้นยังไงคะครูแอนครูก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งแรกที่คุณต้องมีเนาะก็คือคุณต้องมีสภาวะจิตสภาวะใจคุณต้องมีความอยากคุณต้องมีความปรารถนาว่าคุณอยากจะมีนะคะกระเป๋าเงินกระเป๋าที่สองเนาะกระเป๋าทองกระเป๋าที่สามเนาะกระเป๋าเพชรกระเป๋าที่สี่อันนี้คือเป็นความจริงนะคะเราออกมาในโลกออนไลน์นอกจากเราจะมาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ผู้คนเนาะออกมาให้ออกมาเป็นแสงสว่างกับผู้คนออกมาเรียนรู้ออกมาศึกษาต่างๆจากครูบาอาจารย์เนาะ อันนี้ก็คือนะคะพูดไปยาวลืมลืมคำของตัวเองเนาะอ่านะคะก็คือการเอาตัวออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เอาตัวเองออกมาพัฒนาเอาตัวเองออกมาดูว่านะคะคนในโลกออนไลน์เขาทำธุรกิจตัวไหนเขาค้าขายตัวไหนเนาะตัวไหนที่เหมาะสมกับเราเนาะเรามีทุนอยู่เท่าไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคิดมันต้องพิจารณาก่อนนะคะเนาะเพราะว่า ครูแอนคนนี้ก็มีประสบการณ์ทางโลกออนไลน์มานะคะก็มีจุดเจ็บมาเนาะก็มีจุดที่ช้ำชอกนะคะมาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างครูก็คิดว่ามันคือประสบการณ์นะคะเนาะ อืม <coughs> ทุกคนค่ะครูต้องบอกเลยว่าน้ำแก้วนี้นะคะมันอร่อยมากนะคะอร่อยจริงๆมันสดชื่นมันหอมมันหุ้ยบอกไม่ถูกเนาะมันรู้สึกว่านะคะดื่มน้ำแก้วนี้เหมือนเรากำลังยืนอยู่เขาเรียกว่าแม่น้ำอาเร่ที่สวิตกำลังดื่มด่ำกำลังอาบน้ำมันเย็นฉ่ำมากค่ะ อืม โอเคนะคะเนาะ แล้วต้องทำอย่างไรคะครูแอนออกมาออนไลน์เนาะเอ่อสิ่งสำคัญคือที่ต้องทำที่ต้องเป็นก็คือการเอาตัวออกมาเนาะออกมาอยู่หน้ากล้องนะคะออกมาแสดงให้คนเห็นคนรู้ว่าคุณเป็นใครเนาะเพื่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อให้คนรู้จักแบรนด์ของคุณเนาะ อ้าว ฮัลโหลไม่ใช่ <laughs> สามีค่ะเพิ่งเพิ่งเลิกงานมาอ่านะคะแล้วก็ก็ต้องถามว่ามันยากไหมครูแอนนะคะมันยากไหมการออกมาที่ออนไลน์การออกมาสร้างตัวตนการออกมาค้าขายเนี่ยมันขายยากไหมคะอันนี้ครูต้องครูก็ต้องบอกว่ามันไม่ยากนะคะแต่ต้องอาศัยความกล้าความมั่นใจเนาะความปรารถนาที่กล้าแกร่งที่อยากจะออกมาสำเร็จในโลกออนไลน์ที่จะออกมามีรายได้ในโลกออนไลน์เนาะ อ่านอกจากนะคะคุณก็ต้องออกมาสร้างแบรนด์ของคุณนะแล้วก็ถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์อะไรคุณก็ต้องเอาออกมาโพสต์ออกมาบอกให้ ผู้คนนะคะได้รู้จักเนี่ยครูแอนก็นะคะให้คุณแม่ทำน้ำพริกปลาร้าที่แสนอร่อยนะคะเนาะเดี๋ยวครูแอนก็จะช่วยโพสต์ขายช่วยคุณแม่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างมันขายได้เนาะอ่านะคะทุกคนค่ะนี่แหละ ครูก็มาแนะนำสั้นๆนะคะไม่มีอะไรเนาะก็อยากจะมาบอกต่อเนาะว่าต้องทำอะไรบ้างจะพูดไปยืดไปยาวทำไมครูแอนมันก็ง่ายๆก็บอกไปเลยทำไงนะคะก็คือออกมาสร้างแบรนด์แค่นั้นเองนะคะออกมา เรียนรู้นะคะออกมา นี่แหละนะคะเหมือนที่ครูทำอยู่ตอนนี้แหละเนาะแล้วก็สำหรับ น้องๆนะคะที่เริ่มต้นใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะครูแอนก็มีคอร์สนะคะมีสอนเนาะตั้งแต่การเริ่มต้นเนาะออนไลน์บอกทุกอย่างนะคะบอกทุกอย่างทั้งเทคนิคทั้งแนวทางเนาะทั้งนะคะการสร้างทางพลังจิตเนาะการสร้างทั้งเทคนิคต่างๆที่จะทำยังไงเนาะซึ่งตอนนี้นะคะครูก็บอกเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะสร้างรายได้จริงๆสำหรับแบรนด์ไหนนะคะตอนนี้ก็คือมีแบรนด์เยอะแยะมากมายเนาะในตลาดแต่การเขาเรียกว่าการเลือกแบรนด์นะคะหนึ่งแหละคุณต้องเลือกแบรนด์นะคะที่เป็นที่นิยมของตลาดเนาะว่าสินค้าตัวนั้นน่ะเป็นที่นิยมไหมนะคะแล้วก็ราคาเป็นยังไงนะคะแล้วก็คุณภาพเป็นยังไงแล้วก็เจ้าของแบรนด์เป็นยังไงนะคะเนาะเจ้าของแบรนด์เป็นยังไงนะคะ เขาซื่อสัตย์ไหมเขามีการเขาเรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าให้ความรู้กับคุณไหมอะไรเงี้ยนะคะเนาะ แล้วก็เทคนิคอื่นๆนะคะการโพสต์ของขายการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครูก็จะนำมาสอนนะคะในครั้งหน้านะคะแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะนี่เลยเนาะครูก็จะบอกนะคะ อยากเริ่มต้นออนไลน์สามร้อยห้าสิบนะสามร้อยห้าสิบสร้างเงินหมื่นให้คุณได้นะคะด้วยสบู่นะคะ Nano Whitening Soap นะจากราชูเล่นั่นเองครูบอกเลยนะคะว่า สบู่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเนาะเพราะว่าครูแอนมีลูกค้าฝรั่งใช้แล้วเขาติดใจมากเนาะ ถ้าเป็นราคาเมืองไทยก็สามร้อยห้าสิบนะคะถ้าเป็นสมาชิกเนาะ สมัครสมาชิกก็คือคุณสมัครเป็นหุ้นส่วนนะคะตลอดชีพของคุณเนาะก็สองร้อยแปดสิบนะคะสร้างเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเนาะหลังจากเปิดตัวสบู่นะคะเพราะว่าสบู่ตัวนี้ก็คือเป็นสบู่ที่สร้างพันล้านให้กับเจ้าของบริษัทเจ้าของแบรนด์มาแล้วก็เป็นที่นิยมในตลาดแล้วก็นะคะแบรนด์เติบโตมายี่สิบเอ็ดปีเนาะนอกจากนั้นครูต้องบอกเลยนะคะว่าครูแอนก็ทำมาหลายๆแบรนด์เนาะทำแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะแต่มาเจอแบรนด์ลาชูเล่เนาะครูต้องบอกเลยเนาะว่านอกจากนะคะเราจะมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ แล้วเราก็ยังมีรายได้นะคะจากบริษัทก็คือคุณมีรายได้ตั้งสองทางแล้วแล้วนอกจากนั้นบอกเลยนะคะว่าการให้ความรู้การสอนต่างๆสนใจลูกค้าไหมคือบริษัทลาชูเล่เนาะที่นำโดยครูเคชมคือดูแลนะคะดูแลเขาเรียกว่าลูกค้าได้ดีสุดยอดมากเนาะครูแอนทำนะคะทำแบรนด์อื่นมา ครูต้องบอกว่าครูลงทุนไปเป็นแสนๆนะคะเจ้าของแบรนด์ไม่เคยมาคอมเมนต์ไม่เคยมาแชร์ไลฟ์ไม่เคยมาให้กำลังใจไม่เคยมาแนะนำนะคะเทคนิคการขายเทคนิคการยิง ad เทคนิคการทำยังไงนะคะคุณจะเติบโตในโลกออนไลน์ไม่มีนะคะเนาะแต่แบรนด์ของลาชูเล่เนาะเขาจัดระบบครูบอกเลยนะคะว่าเป็นระบบที่ดีเวอร์ดีสุดยอดมากเนาะตั้งแต่การเรียนตั้งแต่การโอ้โหนะคะการ present สินค้าการขายการอะไรต่างๆคือดูแลตลอดนะคะอันนี้ก็เป็น สำหรับคนที่ยังมีทุนน้อยอยู่นะคะแล้วต้องการที่จะ มาสำเร็จนะคะมาค้าขายในโลกออนไลน์ครูก็นี่แหละนะคะแนะนำสบู่ Nano Whitening Soap เนาะแล้วตอนนี้นะคะซื้อสิบแถมหนึ่ง สิบแถมหนึ่งเนาะถ้าคุณเป็นสมาชิกคุณก็เท่ากับลงทุนแค่ สองพันแปดร้อย ใช่ไหมเนาะสองร้อยแปดสิบคูณสิบก็เท่ากับ สองพันแปดร้อย นะคะแล้วก็แถมอีกก้อนหนึ่งก็เท่ากับกำไรแซบเวอร์ไปเลยนะคะเนาะ ก็นี่แหละครูก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะเนาะสำหรับทุกคนที่จะเอาไปขายในออนไลน์นะคะ ครูก็แนะนำหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น V นะคะเนาะตัวนี้ที่ครูแอนขายอยู่ใช้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น V by Korea เนาะ ของ V นี่คือครูไม่ต้อง โฆษณาเยอะนะคะเพราะว่าเป็นที่แนะนำเป็นที่รู้จักแล้วก็ ลูกค้าใช้แล้วติดใจเนาะและนอกจากนั้นนะคะบริษัทก็ยังมีการมาจัดสมนาคุณเนาะให้กับลูกค้าให้กับตัวแทนเยอะแยะมากมายเนาะคุณซื้อวันนี้หนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนาะคุณรับไปเลยนะคะเนาะเสื้อยืดหนึ่งตัวแล้วก็สิ้นเดือนมีสิทธิ์ที่จะลุ้นโชคเนาะรับรางวัลรางวัลละ ห้าพัน ร้อย รางวัลทุกเดือนเนาะแล้วก็สำหรับตัวแทนที่เปิดบินนะคะหกสิบชิ้นลงทุนน่าจะประมาณ สี่หมื่น กว่าเนาะสิ้นเดือนเนาะสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนหรือประมาณต้นเดือนหน้า คุณแม่บานเย็นซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทนะคะหรือว่าเป็น ซี เอ โอ ก็จะมาจับแจกนะคะรางวัลตัวแทนเนาะรางวัลละ ห้าแสนสิบ รางวัลแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายที่จะมานะคะช่วยเหลือมาแจกมาสมนาคุณลูกค้าของบริษัท V by Korea นะคะเนาะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะ อย่างอื่นก็มีนะคะของบริษัท Richet เนาะซึ่งก็จะมีลิปสติกนะคะมี Stella มี Oops เนาะแล้วก็มี S U P เนาะที่ครูแอนขายอยู่นะคะ เนาะก็เรียกว่านะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีทั้งหมดเนาะที่ครูแอนสามารถที่จะแนะนำคุณได้นะคะคุณอยากจะลงทุนตัวไหนหรือว่าคุณต้องการที่จะลงทุนกับบริษัทอื่นคุณก็ เลือกได้ตามใจคุณนะคะเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าการขายในโลกออนไลน์เนาะเราก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่างเนาะทั้งนะคะพลังจิตเนาะเราก็ต้องใช้ด้วยเพราะว่าเราไม่ได้นะคะอยู่กับเรียกว่านะเรียกว่าเราไม่ได้ยืนอยู่หน้าลูกค้านะแต่เราก็ต้องใช้พลังจิตคิดว่าเนี่ยลูกค้าเรานะคะเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าเราเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วเราก็ต้องเชื่อใจมั่นใจตัวเองเชื่อใจมั่นใจผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกเนาะหรือว่าความรู้ของคุณที่คุณต้องการเอามาขายเอามาส่งต่อในโลกออนไลน์เนาะ ก็มีแค่นี้นะคะพูดมากก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรมาพูดต่อนะคะครูแอนพูดมากจังเลยพูดมากน้ำยอยหย่อยอ่ะ <laughs> อืม เนาะแล้วก็นะคะ นอกจากนั้นสำหรับใครที่รักความสวยความงามเนาะผลิตภัณฑ์ไม่อยู่ในมือนะคะ สำหรับใครที่รักความสวยความงามนะคะเนาะนอกจาก V นะคะนอกจาก V ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่านะคะดูแลผิวหน้าได้ดีอยู่แล้วนะคะ ของลาชูเล่นะคะก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเนาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าเนาะเป็นเขาเรียกว่าต้องการบำรุงใบหน้าของตัวเองนะคะอันนี้คือครูก็แนะนำสุดๆเนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ ขอให้ทุกคนที่เมืองไทยนะคะ มีแต่ความสุขเนาะ แล้วก็หลับฝันดีนะคะ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์นี้นะคะ จะให้ความรู้ของทุกท่านนะคะ เนาะ โอเค ไปละ อ้าว เพลงไปไหนอ่ะ อ่า เพลงหายค่ะ อ่า เพลงหาย โอเคนะคะ ก็เพลงหายก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเต้นก็ได้นะคะครูแอน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านเนาะ ครูก็ อ่า ไปแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราก็เจอกันใหม่เนาะ จะมาเรื่องอะไรเดี๋ยวครูก็จะแนะนำอีกทีนะคะ ไปแล้วจ้า